สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนลินทาราสิงห์มูล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุค่ะ มาถึงคาบเรียนวิชาภาษาไทยวันหนึ่ง คุณครูนำรูปพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ มาให้พวกเราดู ภาพนั้นเป็นภาพของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงหน้าพระองค์ในขณะรับพระราชทานทุนการศึกษา ภาพนั้นดูเรียบง่าย แต่กลับสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับหนูเป็นอย่างมากค่ะ คุณครูเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อความผาสุกความอุดมสมบูรณ์ และความร่มเย็นของประเทศไทย หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่หนูซาบซึ้งเป็นพิเศษ คือการส่งเสริมการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนไทย พระองค์ทรงตระหนักว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญในการพัฒนาคนพัฒนาชาติ พระองค์ทรงพระราชทานทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติดี ขยันหมั่นเพียร และมีฐานะยากจน ผ่านโครงการทุนการศึกษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้า สยามกุฎราชกุมาร นอกจากนี้พระองค์ยังทรงรับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารหลายแห่งไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อให้เด็กทุกคนได้มีโอกาสรับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ที่สำคัญพระองค์ยังได้พระราชทานพระบรมราชูบายด้านการศึกษาไว้อย่างชัดเจนว่า การศึกษาต้องมุ่งมั่นสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีคุณธรรม มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีอาชีพ มีงานทำ เลี้ยงตนเองได้ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี มีจิตอาสาและจิตสาธารณะ เมื่อคุณครูเล่าจบ หนูมองภาพเด็กชายในภาพอีกครั้งหนึ่ง อย่างตั้งใจ หนูคิดในใจว่าสักวันหนึ่งหนูอยากเป็นเหมือนเขา ไม่ใช่แค่เพียงรับทุน แต่เพราะหนูอยากเป็นคนที่ดี มีความรู้ มีคุณธรรม มีจิตสาธารณะ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ หนูจะตั้งใจเรียน มีน้ำใจ มีวินัย และไม่หยุดทำความดี เพื่อทดแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยและรักคนไทยทุกคน สุดท้ายนี้หนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีของพ่อหลวงค่ะ ขอบคุณค่ะ